ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กดตัวไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเจอแอตเลติโกมาดริดนะครับผมได้ต้องให้ต่อมาดริดไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็กลับมาบวกเหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างชีวัสสปอร์เจอกับกาลาตาซารายนะครับชีวัสสปอร์อยู่อันดับที่สิบของลีกนะครับส่วนกาลาตาซารายอยู่อันดับที่สองของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่ากาลาตาซารายเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างชีวัสสปอร์สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเคเซริสปอร์มาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะกอนยาสปอร์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมก็ดูดีเหมือนกันนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างชีวัสสปอร์จะไม่บอบ สี่ห้าหนึ่งนะครับตัวหลักๆก็จะมีเกอร์ซันโรดริเกสอาเมดมูซาและก็คิตตันเอจีเอนะครับส่วนทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายก็ไม่ระบบ สี่ห้าหนึ่ง เหมือนกันนะครับนำทัพมาโดยลูคัสตอนเรราวิลฟริดซาฮาและก็โมโรอิคาดีนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นกาลาตาซารายเปิดราคามาต่อหนึ่งลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้กาลาตาซารายดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อกาลาตาซารายไปในราคาหนึ่งลูกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่อกาลาตาซารายไปในราคาหนึ่งลูกนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ